สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเกาะลอยฟ้ากับหุ่นยนต์จิ๋วในตอนที่ 2 กันต่อนะคะ ก็ส่วนวันนี้เราจะแลกของอะไรไปทำกันต่อนั้นถ้าอย่างนั้นเราไปลองกันต่อเลยจ้าให้ลูกน้องไปเก็บหินดิ หินหล่นเต็มแล้ว
<laughs> เฮ้ยดูดิตอนนี้เรามีหุ่นยนต์2ตัวแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อหุ่นยนต์นะคะมาถึง2ตัวแล้วเนาะให้เขานะคะตอกหินให้เราค่ะ
ว้าวสบายจุงเบยแล้วคอยเก็บอย่างเดียวนะแต่ว่านะอ้อมทำไมหินมันกระจายอย่างเงี้ยดูดิไปคนละทิศคนละทางหมดเลยอ่ะ
สงสัยต้องแบบว่าทำสร้างระบบน้ำนะคะ ให้หินเนี่ยมันต่อแล้วก็มารวมตัวอยู่ที่เดียวกันนะจะได้เก็บง่ายๆนะ
ใช่ดิอย่างงี้คนเก็บตายพอดี
แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเรามีเหล็กเยอะๆนะคะ เราก็สามารถจะทำ hopper ได้เนาะแต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเหล็กแพงมากๆเลยค่ะไม่มีปัญญาซื้อ <laughs>
น่าดิ โอ้ยกว่าจะได้เหล็กสักก้อนนะเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ถังแตกใช่เปล่า
<laughs> ยิ่งกว่าถังไตนะ
<laughs> อยู่บนเกาะลอยฟ้านี่ถังแตกนะไม่มีเงิน <laughs>
ดูดิซ้ายขวาหน้าหลังไม่เห็นมีเหมืองเลยจะหาเหล็กจากไหนแล้วเนี่ย
เพราะว่าเหล็กที่เนี่ยแพงมากเลยพี่เคนเขาว่าทำเป็นระบบน้ำแล้วก็เก็บมารวมที่เดียวกันดีกว่าเก็บแบบแมนนวลไปก่อนเนาะ
นะถ่ายมาก่อน
โอเคตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราทำระบบน้ำกันดีกว่าค่ะแล้วก็จะให้น้ำมันไหลนะคะ มารวมอยู่ที่เดียวกันจะดีกว่าเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคพี่เคนเริ่มใช้ได้ละ
แล้วเป็นยังไงต่ออ่ะ
แล้วก็ต้องทำที่ให้มันแบบว่าสปามารวมอยู่ที่เดียวกันนะดีให้มันไหลๆมา
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอุ้ยล้ำลึก
โอเคแค่นี้ก็อุดนิดหน่อยแล้วก็ตอกตรงนี้ทิ้ง นี่ไงแล้วน้ำมันก็จะมาไหลรวมอยู่ที่นี่
โอ้ลาก่อยนะอ้อม
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุด <laughs> โอเคเราจะอุด้ทางเดินตรงนี้กันนะคะ
<laughs> โอ ไม่ใจเลยอ่ะเอาแบบอุดเลยนะน้ำจะได้ขาดแล้วอ้อมก็ขึ้นมาไม่ได้ลาก่อยเลยทีเดียว
นี่ไงพอเวลาเจ้าหุ่นยนต์มันตอกหินให้เราอ่ะหินมันก็จะหล่นไปอยู่ที่เดียวเลยเนาะ
โอ้สุดยอด
อันนี้เราทำกำแพงกั้นนะคะกันหินมันกระเด็นออกไปนะ
นี่เลยแล้วคอยเก็บตรงปลายสายอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นหน้าที่พี่เคนนะต้องมาเก็บ
โอเคเขายังช่วยหน่อยเนาะพี่เคนก็แค่เอาตัวมายืนไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ไปนอนสัก 4-5 งีบนะตื่นมาของเต็มตัวพอดีเลย
ใช่แล้วพี่เคนถูกต้ม <laughs> โอเคค่ะแล้วก็เราจะเก็บที่เดียวเลยเนาะจะได้ง่ายนะคะประหยัดเวลาด้วยเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้อย่างเงี้ยเราซื้อหุ่นยนต์สัก 7-8 ตัวดีไหม
แล้วก็ประหยัดเหล็กด้วยนะน่าจะทำอีกชุดนึงก็น่าจะดีนะ
เนาะทำเยอะๆเลยอ้อมเอามาเป็นโกดังเลย
เพราะว่าเราต้องการหินอย่างเยอะนะคะในการไปแลกของนะโอเคดูดิตอนนี้นะคะเราก็แบบว่าจะพอมีหินแล้วก็ไม้อยู่บ้างแล้วนะเอาละจ้าเราไป craft ของกันเพิ่มเติมดีกว่านะเราก็จะ craft เป็น trapdoor ดีกว่านะคะเราต้องการปิดทางเดินค่ะจะได้เดินเข้าเดินออกง่ายๆนะโอเคเราก็จะวางไว้แบบนี้ฟืบฟาบฟืบชึบ
แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยเนาะ
โอเคพี่เคนเปิดเข้าเปิดออกเลยนะเวลาจะเก็บหินก็เปิด trapdoor เนาะ
โอ้เจ๋มแมว
แล้วก็เดินไปเดินมาได้ค่ะเอาล่ะเราทำทางเดินเรียบร้อยที่เหลือนะคะนี่ก็คือหินที่เราฟาร์มไว้ก่อนแล้วได้หินมาเยอะเลยค่ะเราเอาหินไปขายกันดีกว่าค่ะเราก็ไปขายใน Magic Cutter กันนะคะเพื่อจะแลกเป็นโทเค็นมาเนาะโอ้พี่เคนตอนนี้เรารวยโทเค็นแล้ว
ว้าวเราเป็นมหาเศรษฐีแล้ว
ยังไม่รวยเหล็ก ถ้าแบบว่าอยากรวยเหล็กต้องทำฟาร์ม golem นะ
อือหืออีกไกลเลยนะเนี่ยกว่าจะมีฟาร์ม golem อ่ะ
แต่ว่ามันไม่มีไข่ชาวบ้านขายอะดิ
เนาะ
ในเมื่อไม่มีไข่ชาวบ้านขายเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการทำให้ซอมบี้เนี่ยมันกลายเป็นชาวบ้าน
ฮะนี่มันสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
โอเคได้ lapis มาแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่พอเราต้องเอา lapis เข้าไป craft แบบนี้ค่ะเพราะว่าเราต้องการ coal nugget มานะคะได้ coal nugget มาละโหดิหินตั้งเยอะได้มาแค่นี้เองอะได้มากระจึงเดียวอะ
<laughs> กว่าจะได้สักบาทนะเนี่ย
<laughs> เราเอา coal มาซื้อน้ำนะคะเพราะว่าเรากะจะทำฟาร์มผักพืชของเรานะคะในการอยู่เอาชีวิตรอดของเราบนเกาะลอยฟ้าในวันนี้ค่ะ
โอ้ยถึงขั้นหมดตัวเลยเนี่ย
แล้วก็กะว่าจะมาซื้อหุ่นยนต์ชาวนาเพิ่มนะคะโอเคตอนนี้ก็เก็บของกันนะฮะได้หินเพิ่มอีกแล้ว
แป๊บแป๊บเดียวอ่ะได้มาเป็นกองๆเลยเนาะ
ใช่ที่เหลือก็ให้พี่เคมาคอยเก็บหินให้เขานะ
ฮ่าฮ่าได้เลยได้เลย
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเหล็กก็มีอยู่นิดเดียวเองแต่ว่าไม่เป็นไรยังพอจะซื้อของได้นิดหน่อย
ซื้ออะไรต่อดีอ่ะ
พี่เคมาซื้ออะไรต่อดีอ่ะ
อ่าก็จะทำน้ำใช่ไหมทำฟาร์มเราก็ต้องมีกระแป๋งเหล็กอะดิ
อ๋อกระแป๋งเหล็กใช่ปะได้เลยพี่เคนอ่ะได้มา1ถังละ
อ่าโอเคเลย
โอเคค่ะเราก็ต้องแลกหญ้าเขียวมาด้วยเนาะอันนี้ของมันต้องมีนะแล้วก็ที่สำคัญต้องมี
ฮะ
bone meal ด้วยล่ะ
เอาไปทำอะไรหญ้าเขียวอ่ะ
เราต้องการ seed ไง
โอ้โหเพราะว่าซีมันก็ไม่มีขายหรอ
<laughs> ไม่มีน่าจะแพงอยู่นะพี่เคน
โอ้ยงานงอกเลยงานนี้
โอเคค่ะตรงนี้เราก็ทำดินไว้บ้างแล้วเนาะเราก็จะเจาะตรงนี้แล้วก็ใส่หญ้าเขียวไว้ตรงนี้ค่ะให้หญ้าเขียวมันลามไปเนาะ
ฮะมาแล้ว ตั้งหนึ่งบล็อกเนี่ย
เอ้ย1บล็อกพอมันแพงพี่เคนของมันแพงข้างบนเนี้ยโอเคค่ะเราจะวางน้ำไว้ตรงแถวนี้ดีกว่านะเอาล่ะวางไว้ตรงกลางนี่แหละแล้วก็ทุบบล็อกตรงนี้ออกน้ำมันจะได้ไหลนะคะ
น่าดี โอ้ว้าวมาแล้วมาแล้ว
โอเคได้ข้างแล้วแล้วก็อุดที่เหลือนะ
โอเคอุ้ยดูไฮโซนะนี่
เฮ้ยปกติมากเลยพี่เคนโอเคค่ะแล้วที่เหลือก็วางหินลงไปแบบนี้
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นวันเนี้ยเราก็มาทำหุ่นยนต์มาปลูกอาหารให้เราดีมาก
อ๋อเป็นพวกหุ่นยนต์ชาวนาใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วอุ้ยไฮโซเนี่ยอย่างนี้เราก็ไม่ต้องทำเองอีกแล้วว่าดี
เฮ้ยกะว่าจะซื้ออยู่แล้ว
โอ้โหชอบแบบนี้จุงโอ้พี่เคนได้ลาพักร้อนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไป <laughs> ได้น้ำนิ่งมาละโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาปลูกหญ้ากันดีกว่าเนาะเพราะว่าเราต้องการเมล็ดซีด
<laughs> อือหือไหนดูดิจะได้บ้างไหมเนี่ย
ใครจะเกลือกว่ากันพี่เคน
อุ้ย มาแล้วมาแล้วว้าวอู้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ
เอามาตั้ง3 เม็ดเลยนะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยต้องหาสัก10-20 เม็ดเนาะอู้มาแล้ว
เอาสัก 20 เม็ดดีปะ
โอเคเลยโอเคโอ้ยทุบไปกันทุบไปกันโบวิวแบบนี้ก็ยังพอซื้อไหวนะมันยังถูกอยู่ว่า
รู้สึกว่าเราอยากกินขนมปังนะเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกต้นข้าว
ใช่แล้วตัวละครเราก็เริ่มหิวแล้วนะอยู่มานานแล้วยังไม่ได้กินเลยเลยอ่ะ
ใช่เขาเริ่มหิวแล้วพี่เคนยังไม่มีของกินดีๆเลยอ่ะ
<laughs>
โอเคมีดอกไม้สีเหลืองเราก็เก็บไว้ก่อนเนาะเผื่อว่าจะได้เตียงนะ
อ่า โอ้จริงด้วยเรายังไม่มีเตียงเลยนะเนี่ย
เฮ้ยมันซื้อไข่สัตว์ได้
หาจริงเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อนะขอเก็บตังค์ไปก่อนถังแตกอยู่ตอนนี้
อาจี
<laughs> โอเคทำที่พรวนดินกันก่อนนะแล้วก็ดูซิว่าหุ่นยนต์เราจะซื้ออะไรได้มั่งเราต้องซื้อนี่เลยที่โยกบังคับนะคะแล้วก็ตัวเจ้าหุ่นยนต์ค่ะเราได้ตัวหุ่นยนต์มาละต่อไปนะคะต้องซื้อตัวอีกตัวนึงค่ะก็จะเป็น farmer robot เนาะ
โอ้ว้าวตัวนี้ไงที่จะมาทำฟาร์มแทนเรา
หมดตัวแล้วพี่เคน
อะไรกันเนี่ยยืนฟังหินตั้งนานหมดแล้วเหรอโอ้ไม
<laughs> ไม่พ่อพี่เคนมันต้องใช้หินเยอะมากเลยอะ
ฮะน่ารักเชียวหน้าเหมือนอ้อมเลย
เจ้าตัวนี้นะคะ สามารถจะช่วยเราปลูกพืชได้ค่ะ แล้วก็เก็บพืชให้เราด้วยเนาะแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะ น่าจะมีรถราง hopper นะคะ ช่วยเก็บของอีกแรงนึงค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆมันช่วยเราปลูกนะ เราใส่เมล็ด seed ลงไปในตัวของมันค่ะแล้วก็พรวนดินให้เขา
ไหนดูดิ อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยปรุงจริงด้วย
นี่เขาก็จะมาหว่านเมล็ดข้าวให้เราเห็นปะ
โอ้น่ารักเวอร์อ่ะ
ใช่ มันใช้ได้เรื่องนะ ไม่เสียข้าวสุกอะ
<laughs> อุ้ย ไม่เหมือนใครบางคนนะเสียข้าวสุกนะ
ใช่เหมือนใครบางคนนะ
อ่ะ
เฮ้ยถ้าแบบว่าขยายฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยต้องมีหุ่นยนต์เพิ่มมาพี่เคนไม่น่าจะพอนะ
ต้องมีสักสองตัวดีแม่
น่าจะมีสัก2ตัวนี้แหละกำลังดี โอเคค่ะ ได้เมล็ดพืชมาเพิ่มแล้ว รอให้เจ้าหุ่นยนต์นะคะ ช่วยกันปลูกกับเราค่ะ แล้วก็จะทุ่นแรงไปเนาะ ให้มันปลูกแล้วก็เก็บข้าวให้เรานะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะมาฟาร์มข้าวนะคะ เอาละนี่ไง เริ่มแล้วเริ่มงอกแล้ว เอาละค่ะ
มันปลุกให้เราแล้ว
มันเริ่มปลูกให้เราเพิ่มแล้วค่ะ
อุ้ยแจ่มไปเลย
มาเลยเจ้าหุ่นยนต์น้อยช่วยกันทำมาหากินนะตอนนี้ก็ค่ำอีกแล้ว เราก็ยังไม่มีเตียงเลยตอนนี้ ไม่เป็นไรเรามาซื้อหุ่นยนต์กันเพิ่มดีกว่าค่ะ ได้ farmer มาอีกตัวนึงแล้วแหละ
หาเพื่อนให้เขาดีกว่าเนาะเดี๋ยวเขาเหงาอ่ะ
เอ้ยเขาไม่เหงาหรอก แต่ต้องหาเพื่อนมาช่วยมันเดินช้า
<laughs>
โอเคเรียบร้อย ไอ้เพื่อนมาแล้ว
โอ้ยแจ่มแมว
เราต้องกดรีโมทบังคับอีกทีหนึ่งทำงานละ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เมล็ดพืชลงไปค่ะ แบ่งๆกันไปนะ เอาละเรียบร้อยได้มา2ตัวแล้ว ทีนี้ที่เหลือนะคะ ก็รอให้ wheat มันโตเนาะ
ของแพงมีน้อยแล้วตอนเนี้ย
นี่ตรงนี้เราจะทำเป็นที่ปักทอสด้วยนะ เราก็ปักทอสลงไปค่ะ มันจะได้สว่างๆ
ใช่แล้วข้าวของเราจะโตไวๆเรียบร้อย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ wheat มาแล้วแหละ เรามาทำขนมปังกินกันก่อนเนาะ
อุ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะวันนี้ที่สุดเราก็มีกินแล้ว
เฮ้ยมีขนมปังกินแล้ว <laughs> แล้วก็มีเพื่อนเป็นหุ่นยนต์ด้วยนะ
อุ้ย
โอเคค่ะ เก็บโทเทมมาให้หมดก่อนเนาะ เราจะไปซื้อของเพิ่มเติมมันอีกแล้ว
อ่ะหมดเลยเหรอ
หมดเลยดิ ไม่พอหรอกพี่เคน ใช้เยอะ
โอ้ไม่อุ้ยยืนรอฟ้ามาตั้งนานแน่
เขาบอกว่าใช้เยอะมากๆเลยนะ โอเคค่ะ เราก็แลกเป็น lapis อีกทีนึง ยังไม่พอ เราต้องแลก lapis เพิ่มอีกเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวเราหินไปแลกเป็นโทเค็นเพิ่มดีกว่านะคะ มาจัดไป ไปให้หมดหน้าตักแลกไปแลกไปให้หมด
อือหือ เหมาเลยเหมาเหมา
อย่างนี้ต้องเหมา
<laughs> เหมาให้หมดเหมาให้หมด
หมดแล้ว <laughs> ต้องไปฟาร์มหินเพิ่ม
ฮะ พอไหมเนี่ย
แล้วเอาเข้าไปขับเป็น lapis นะคะ โอเคได้ lapis มาเยอะเหมือนกันนะพี่เคน
เป็นไงอะเป็นเศรษฐียังตอนเนี้ย
ยัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันจะหายไปหมดในพริบตา
อ่ะ
เพราะว่ามันจะกลายเป็นสภาพเป็นโค
ฮะจริงดิ
หมดแล้ว โบเบสะดือโบหมดแล้ว
โอ้ไม่
เอ้ยหินได้แค่นี้เหรอไอ้ไม่น่าจะพอพี่เคน เขาต้องการเยอะกว่านี้
โอ้โหหมดกล่องเลยนะเนี่ย
เอ้ยหมดกล่องก็ไม่พอใช้หลายกล่อง
ฮะ
<laughs> เราต้องการจะมาแลกเป็นโคไง ได้มาแล้วค่ะ แลก lapis อีกรอบนึง โอเค แลกไป แลกไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องมาแลกเป็น coal อีกทีเนาะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เอา coal ค่ะ เข้าไป craft ค่ะ เพื่อเอาไปแลกเป็น iron nugget นะคะ แล้วเอา iron nugget ค่ะ เข้าไป craft นะคะ โอ้เราก็จะได้ gold nugget มา1ชิ้น
โอ้โหอะไรกันล่ะเนี่ย
น้ำตาจีไหล
โอ้หมดกล่องเลยนะอ้อมไม่ได้กล่องเดียวนะสองกล่องกว่าเลยนะ
<laughs> เพื่อ nugget แค่เม็ดเดียว
โอ้แม่
อ๋อเพื่อนักเก็ตทองเพียงเม็ดเดียวเลยเนี่ย
เจ๊งแล้ว โอ้ยมันซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
เอาไหนดูดิลองเข้าไปดูอ๋อมันซื้อไข่สัตว์ได้พี่เคน
โอ้โหทั้งหมดเพื่อไข่สัตว์แล้วเนี่ย
เอ้ยเราจำเป็นจะต้องมีแกะนะเพราะว่าเรายังไม่มีเตียงนอนเลยอ่ะ
โอ้โหน้ำตาจะไหลเป็นสายเลือด
เฮ้ยมันซื้อยาเลเวลได้ด้วยพี่เคนเดี๋ยวของมันต้องมีเดี๋ยวกะว่าต้องมาซื้อทีหลังอ่ะขอเอาไข่แกะไปก่อนนะได้ไข่แกะมาแล้วพี่เคนตั้ง1ใบนะ
โอ้โห พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
ต้องเอามาทำเตียงนอนนะพี่เคนเอ้ยตอนนี้เราต้องซื้อดินเพิ่มเนาะให้น้องแกะได้กินหญ้านะคะ
เฮ้ยแล้วยามันจะไปกินได้ไงอ่ะมันมีแต่ดินน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวมาลองไปหากันเองโอเคค่ะเรากะว่าจะสร้างเป็นคอกแกะนะคะไว้แถวๆนี้ดีกว่าเนาะ
อ๋อทำอย่างนี้นี่เอง
เอ้ยมันก็ทำอยู่เป็นประจำนะพี่เคนปกติก็เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลามมานะแต่ว่าอย่าปิดประตูนะคะปิดประตูมันก็จะไม่ลามต่อใช่ไหม
หาพี่เคนรู้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนการของอ้อมเดี๋ยวอ้อมมันจะเลี้ยงแกะใช่ไหมแล้วอ้อมก็จะเอาโคไปทำเป็นแกะโคแล้วอ้อมก็จะขุดโคมาขายไง
เฮ้ยมันไม่มีแกะโคข้างบนอ่ะ
จริงดิ
เราต้องการแค่ขนแกะนั่นแหละเอามาทำเตียง
โอ้โหน้ำตาไหลเป็นสายเลือดอีกแล้ว
ไม่มีอันนี้เขาเน้นหุ่นยนต์
<laughs>
<laughs> โอเคเปล่า
แล้วชาติไหนจะรวยแล้วเนี่ย
อ่าน่าชาตินี้นี่แหละไม่ต้องรอชาติหน้า
พี่เคนแนะนำนะเดี๋ยวคราวหน้านะเดี๋ยวเรามาสร้างหุ่นยนต์เก็บหินน่ะสัก100 ตัวดีกว่าอ้อมตังค์ใช้ไม่ทันแล้ว
โอ้ไม่ไหวอะพี่เคนเอ้ยเอาแค่อีกชุดหนึ่งก็พอมั้งนี่ไงได้น้องแกะมาแล้ว
โอ้ว้าววิแกะทองคำ
แต่ว่ามันมีปัญหาอย่างนะ
ฮะ
เราไม่มีเหล็ก
อาจีเออแล้วเราจะกันไกลจากไหนอ่ะ
เราต้องแบบว่าซื้อเหล็กมาดิ
เฮ้ยเอาขวานไปแซะเอาก็ได้อ้อม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเราจะเอาเหล็กจากไหนอ่ะ
เอาเราก็ต้องไปแลกมาดิ
โอ้โหนี่ลามะมา
<laughs> เฮ้ยพ่อค้าเล่มันตกลงไปตายแล้วเหรอ
เอ้ยนั่นนี่
เอ้ยมันทิ้งเชือกไว้ให้เรา
โอ้ยังไม่ทันซื้อของด้วยเลยอะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วลาโลกไปแล้ว
สังงั้นเหลือแต่ลามะให้ดูต่างหน้านะ
นี่ไงน้องหุ่นยนต์ทำนาให้เราละโอเคค่ะปล่อยให้เขาเก็บข้าวให้เราไปก่อนเนาะเอาละนี่ไงมันเข้าตัวหุ่นยนต์นี่แหละ
โอ้แจมแมวไปเลย
เราก็เอาหวีไปทำขนมปังได้
เอออ้าวทำไมย่าไม่ลามไปอะแกะไม่กินหมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันปิดประตูไว้ไงย่ามก็ไม่เข้าไปอ่ะ
สังงั้นนะ
เดี๋ยวเราต้องต่อทางมาก่อนนะแป๊บนึงนะเขาลืมไปเลยพี่เคนแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลยแล้วอ้อมก็อยู่ข้างในเลยนะ
เอ้ยไม่อยู่ดิเราต้องมีงานทำกันต่อพี่เคนเขากล่าวว่าจะเลี้ยงเรามาข้างในด้วยอ่ะ
อ๋อเอาเลยเอาเลยมันจะได้ไม่มาเดินเกะกะข้างนอกนะเดี๋ยวหล่นนะ
เดี๋ยวพอว่ามือลั่นไปตีโดนมัน
โดนพ่นพิษใส่ตายเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมันพ่นเสลดใส่นะ <laughs> โอเคเรามาแลกของอีกรอบดีกว่าแลกไปแลกมาไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
เจ๊งแล้วอ้อมปั๊มหินไม่ทันแล้ว
นี่ไงได้ iron nugget มาแล้ว
ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
ได้มาเยอะเหมือนกันแล้วก็มาแลกเป็น iron ingot อีกทีนึงโอ้โหดูดิได้มาแค่2แท่งเองอะ
โอ้ทั้งหมดนี้ได้2แท่นเหรอ
เพื่อกรรไกรตัดขนแกะเลยเนี่ย
อันเดียวเนี่ยนะ
<laughs> เอาเราจะเป็นต้องใช้ขนแกะไง
เจ๊งแล้วงี้เจ๊งแน่เลยบอกเลย
<laughs> เขาบอกว่าแพงมากเลยเนี่ยของมันเกาะลอยฟ้าเนี่ย
ไอ้หวังตายแน่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าไปตัดขนแกะกันพี่เคนตอนนี้หญ้าเขียวละ
โอเคไปเลยไปเลย
นี่ไงเจ้าแกะมันเริ่มกินหญ้าแล้วพี่เคน
รีบตัดเลยเอามาให้คุ้มนะ
เฮ้ยมันแรนดอม
นี่มันยิ่งกว่าแกะทองคำอีกนะเนี่ย
<laughs> โอเคเจ้าแกะน้อยตัดขนแกะนะ
อุ้ยน้ำตาจะไหลมาแล้ว
เอ้ยได้มาหนึ่งเตียงแล้ว
หาจริงดิได้เลยเหรอทีเดียวเหรอ
เรามาทำเป็นเตียงสีเหลืองดีปะ
อันนี้เอาไปเอาไม้ไป
เอ้ยเดี๋ยวกันต้องมาตัดเพิ่มไม่เค็มไม่พอมันได้แค่เตียงเดียว
นี่อาสีไปด้วย เอาเหรออู้
รอแป๊บนึงไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็โตน่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวมันกินหญ้าขนมันก็โตเองแหละโอเคค่ะแล้วก็มาคราฟเตียงกันดีกว่าเนาะก็เป็นเตียงสีเหลืองนะคะเฮ้ยเราได้เตียงแล้วพี่เคนในที่สุดเราก็มีเตียงแล้ว
น้ำตาจะไหล ตั้งอันหนึ่ง
หลังจากที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันนะ
โอ้ว้าวนี่สวยจุงว้าวไม่เคยเห็นเตียงสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
เอ้ยง่วงนอนแล้วขอนอนกันนะ
เดี๋ยว มีเตียงเดียวนอนได้ไงเราตื่นมาเดี๋ยวนี้ตื่นตื่นนี่นะนี่นะนี่นะอย่าเพิ่งนอน
โอ้ยมันง่วงนอนน่ะ
ไม่ใช่เวลานอนซะที่ไหนอ่ะ ยังนอนไม่ได้
อ้าวหมดตัวแล้วไม่ใช่หรอ
ยังไม่หมดนี่มาหาเพิ่มก่อนพี่เคนยังไม่มีเลย
ซื้อของจนกระตังหมดแล้วเนี่ย
โอ้ใจร้ายจุง
เอาไอพี่เคนเขาถังแตกหมดแล้วนะเนี่ยดูดิไม่มีของจะแลกแล้วตังหมดแล้ว
อย่าเพิ่งแตกเดี๋ยวหาฟาร์มหินมาให้รอแป๊บ
เราไปหาหินมาให้เขาเพิ่มพี่เคน
ไปเลยไปเอาให้ครบเลย
ในนี้ให้ลามามันอยู่ด้วยก่อนนะ
เฮ้ยอ้อมนู่นแกะกินแล้ว
โอเคเราจะตัดขนแกะเพิ่มนะเอ้ย
เย้
ได้ไหมเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยพอแล้ว
เย้ครบแล้วไปในเวลานอนกันทีนี้
เดี๋ยวเขาจะทำเตียงสีเหลืองให้นะเอาสีเดียวกันไปเลยเนาะ
เนาะเพราะดอกไม้สีอื่นยังหาไม่ได้เลยอะดิ
ไม่เป็นไรนะสีเหลืองก็สวยแล้วมีให้กับบุญแล้วนะพี่เคน
<laughs> โอ้นี่ทั้งหมดนี่เพื่อเตียงเลยนะเนี่ย
มานอนกันพี่เคน
โอ้ยไม่เคยรู้สึกว่าเตียงมันนอนสบายขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
<laughs> โอเค
เรียบร้อย
ในที่สุดก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วโอเคค่ะเรามาทำกำแพงเพิ่มดีกว่าเนาะ
พื้นของเราจะได้ปลอดภัยเลยเนาะไม่งั้นนะเดินเดินอยู่นะเบลอล่วงลงไปของหายหมดตัวเลยนะ
เวลาถอยหลังไงไม่เห็นเนี่ยร่วงตกลงไปไง
<laughs> จบเฮนะอ้าว
แล้วก็ที่เหลือมาปักทอสกันนะ
เย่สุดยอด
โล่งอกในที่สุดเราก็มีแกะแล้ว
เย้
เราก็มีข้าวกินแล้วพี่เคนนึกว่าจะอดตายแล้วอ่ะเฮ้ยมีหุ่นยนต์แบบอื่นอีกใช่ปะ
เดี๋ยวมีต้องหลายอย่างแน่มีหุ่นยนต์ขุดแร่ด้วยนะแล้วก็มีหุ่นยนต์ตัดไม้นะขอบอก
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเราขอไปฟาร์มของนอกรอบกันต่อกันนะก็ถ้าใครชอบเอาชีวิตเกาะลอยฟ้าแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย